เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะวันนี้ อาการเป็นไงบ้าง เล่าให้ฟังหน่อยสิ ออสติน ออสติน ง่วงนอน ง่วงนอนบ่ ง่วงนอนใช่ไหม ง่วงไหม ง่วงนอนบ่ อู้ อู้ จะหลับ อู้ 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 จะหลับ อู้ อู้ จะหลับ จะหลับ ออสติน ออสติน หืบหาบ หืบหาบแล้ว หืบหาบแล้ว โอ้ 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 น้ำลายจะหกไหมเนี่ย อู้ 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 น้ำลายจะหกไหมเนี่ย ง่วงไหม ง่วงบ่ ง่วงบ่ เป็นอะไร ง่วงไหม ง่วงไหมคะ ง่วงไหม โอ้ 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 จะหลับแล้ว โอ้ โอ้ จะหลับแล้ว โอ้ โอ้ จะหลับแล้ว โอ้ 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 จะหลับแล้ว โอ้ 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 โอ้